สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Money Delivery นะคะ ในค่ำคืนวันศุกร์ที่ 29 กรกฎาคม 2565 ค่ะ ค่ำคืนวันนี้พบกับดิฉันอาทิตย์ประดาเอื้อพิบูลวัฒนานะคะ ค่ำคืนวันนี้เนี่ยจะชวนคุณผู้ชมค่ะมาอัปเดตสถานการณ์ต่างๆ เพื่อรอประเมินการลงทุนในสัปดาห์หน้านะคะ จะเห็นได้ว่าในช่วงระยะเวลา 2 วันที่ผ่านมาเป็นประเด็นที่นักลงทุนทั่วโลกเฝ้าติดตาม ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐที่สรุปแล้วเนี่ยนะคะก็ขึ้นอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 0.75% นะคะ พร้อมกับการส่งสัญญาณว่าจะไม่ได้เร่งการขึ้นอัตราดอกเบี้ยในระดับ 0.75% ในลำดับถัดไป แต่ก็ยังคงกังวลใจเหมือนกันเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจที่อาจจะชะลอตัวนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าเราไปดูค่ะ เรื่องราวของภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวก็มีการ confirm ออกมาจากตัวเลข GDP ในไตรมาสที่ 2 ของสหรัฐอเมริกาที่ประกาศเมื่อวานนี้ ประกาศออกมาติดลบไปที่ระดับ 0.9% นะคะ เป็นการปรับตัวลดลงต่อเนื่อง 2 ไตรมาสที่ผ่านมา ซึ่งก็เข้าสู่รูปแบบของ Technical Recession ก็คือการถดถอยในเชิงเทคนิค ซึ่งปัจจัยนี้เนี่ยแหละค่ะสร้างความวิตกกังวลพอสมควรนะคะกับภาคธุรกิจที่จะต้องมีการปรับเนื้อปรับตัวเพื่อรองรับกับภาวะเศรษฐกิจถดถอยที่เกิดขึ้น แต่ปรากฏว่าสัญญาณดังกล่าวนั้นกลับไม่ได้ส่งผลทำให้บรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐนั้นปรับตัวลดลงนะคะ แต่ว่ามีแนวโน้มของการฟื้นตัวขึ้น ซึ่งก็น่าจะส่งผลต่อทิศทางการลงทุนในตลาดหุ้นไทย แต่ถ้าหากว่าเราลองมาดูนะคะ สังเกตสังกาในวันนี้ที่มีบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นโซนเอเชียจะเห็นว่าหลายๆตลาดนั้นต่างปรับตัวลดลงนะคะ กังวลใจเกี่ยวกับปัจจัยภายในเฉพาะของแต่ละตัวนะคะ ซึ่ง ถ้าเราไปมองที่ฮ่องกงเองค่ะ วันนี้เนี่ยตลาดหุ้นปรับตัวลดลงค่อนข้างมากหลังจากที่คุณแจ็คหม่าเจ้าของอาลีบาบาได้ออกมาระบุบอกว่าเตรียมที่จะยุติบทบาทนะคะ ส่งผลทำให้ราคาหุ้นของอาลีบาบาปรับตัวลดลง และคุณแจ็คหม่าเองก็ระบุด้วยนะคะบอกว่าเดี๋ยวจะยุติบทบาทการดำเนินงานในแอนท์กรุ๊ปด้วยนะคะ ก็เลยเป็นภาพหนึ่งที่กดดันต่อปัจจัยของธุรกิจของบริษัทพร้อมกันนี้เองทางด้านของฮ่องกงเองวันนี้ก็มีการขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.75% นะคะ เพื่อที่จะเป็นภาพของการล้อไปตามนโยบายการเงินของสหรัฐ ยิ่งเป็นปัจจัยกดดันเข้ามาค่อนข้างหนักละค่ะ เดี๋ยวเรารอประเมินกันนะคะว่าแนวโน้มของตลาดหุ้นไทยในวันจันทร์หน้าจะเป็นอย่างไร ในขณะที่ปัจจัยอื่นๆที่ต้องมาติดตามกันเพิ่มเติมนะคะ นั่นก็คือเรื่องราวของภาวะเศรษฐกิจละค่ะ หลังจากทิศทางของเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นเศรษฐกิจใหญ่ของโลก มีภาวะของการชะลอตัวเข้าสู่ภาวะถดถอยแน่นอนนะคะว่ามันก็กระทบต่อภาคส่วนโดยรวม และในโซนเอเชียเองยังได้รับอีกหลากหลายปัจจัยนะคะ ส่งผลทำให้ล่าสุดนั้น IMF มีการปรับลดประมาณการการเติบโตในปีนี้ 2565 ลงค่ะ โดยทางด้านของกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า IMF ค่ะได้มีการปรับลดคาดการณ์การขยายตัวของเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกจากเดิมที่คาดว่าจะขยายตัว 4.9% เหลือเพียงแค่ 4.2% ในปีนี้ขณะที่ปี 2566 ปีหน้า ปรับลดลงจากเดิม 5.1% เหลือ 4.5% ค่ะท่ามกลางปัจจัยเสี่ยงนะคะก็คือเรื่องของสงครามรัสเซียยูเครน การชะลอตัวของเศรษฐกิจจีน การที่ธนาคารกลางทั่วโลกพากันปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ซึ่งในส่วนของจีนเองเนี่ยนะคะ IMF มีการปรับลดคาดการณ์เศรษฐกิจจีนค่ะ จากเดิมเนี่ยมองที่ระดับสักประมาณ 5% นะคะก็ปรับลดลงมาเหลือเพียงแค่ 4% เท่านั้น ส่วนการคาดการณ์เนี่ยนะคะทางด้านของคุณกฤษณะศรีนิวาสันผู้อำนวยการแผนกเอเชียและแปซิฟิกของ IMF ระบุว่าเศรษฐกิจญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ซึ่งเป็นประเทศคู่ค้าของจีนนั้นมีแนวโน้มชะลอตัวลง จึงเป็นปัจจัยฉุดรั้งทำให้อุปสงค์ของความต้องการสินค้าของจีนอ่อนแอลงด้วย และยังมีปัญหาเรื่องของ supply chain หรือว่าห่วงโซ่อุปทานที่เกิดขึ้นทั่วโลก เป็นปัจจัยบั่นทอนกดดันทำให้เศรษฐกิจจีนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 นั้นชะลอตัวลงค่ะส่วนปัจจัยเศรษฐกิจที่เป็นบวกในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกก็คือการผ่อนคลายมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด -19 การฟื้นตัวของภาคการผลิตและการท่องเที่ยว ซึ่งเป็นส่วนสนับสนุนในหลายประเทศในโซนเอเชีย ยกตัวอย่างเช่นไทย มาเลเซีย และก็เกาะแปซิฟิกด้วยค่ะต้องรอติดตามนะคะ เพราะว่ามีรายงานเหมือนกันว่าสถานการณ์การท่องเที่ยวของไทยณปัจจุบันนี้มีอัตราของนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทย เพิ่มขึ้นมากกว่าที่คาดการเอาไว้นะคะ น่าจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ช่วยสนับสนุนทำให้เศรษฐกิจนั้นฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วด้วย และก็สามารถทนทานต่อภาวะเศรษฐกิจถดถอยจากภายนอกละค่ะไปดูกันต่อนะคะ เรื่องของภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะคะสหรัฐอเมริกาเขามีความพยายามที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องของอัตราเงินเฟ้อเพื่อที่จะชะลอการขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่รวดเร็วและร้อนแรงนะคะหนึ่งในนั้นก็คือการเจรจากับจีนว่าจะหาทางยุติสงครามการค้าคือไปลดภาษีนำเข้าระหว่างสหรัฐกับจีนลงเพื่อลดอัตราเงินเฟ้อโดยมีการพูดคุยกันเมื่อวานที่ผ่านมาแต่ดูเหมือนว่าการพูดคุยในครั้งนี้ไม่ได้หารือเรื่องนี้เป็นหลักค่ะกลับไปหารือนะคะเกี่ยวกับเรื่องของประเด็นข้อพิพาทที่ไต้หวันแล้วกลายเป็นว่าความสัมพันธ์จะดูดุเดือดมากกว่าเดิมซะด้วยซ้ำไปค่ะโดยทำเนียบขาวนั้นเปิดเผยว่าเมื่อวานที่ผ่านมาท่านประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐได้สนทนาทางโทรศัพท์กับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะคะถือเป็นการหารือครั้งที่ 5 แล้วในช่วงระหว่างที่ความสัมพันธ์ทั้งสองประเทศตึงเครียดพอสมควรเลยทีเดียวค่ะโดยสหรัฐเองต้องการรักษาช่องทางการสื่อสารกับจีนท่ามกลางการแข่งขันที่รุนแรงไม่ว่าจะเป็นปฏิบัติการทางด้านทหารเศรษฐกิจหรือว่าเทคโนโลยี การหารือในครั้งนี้สำนักข่าว CNN รายงานว่าใช้เวลาหารือกว่า 2 ชั่วโมง 17 นาทีประเด็นส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ที่การรายงานนะคะเกี่ยวกับเรื่องของนางแนนซี่เพโลซีประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐที่เตรียมเดินทางไต้หวันค่ะที่เรารายงานไปเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะคะโดยประเด็นนี้เนี่ยตกอยู่ในข้อพิพาทหรือว่าข้อถกเถียงเพราะว่ามันเป็นลักษณะของการแสดงจุดยืนของสหรัฐที่ให้การสนับสนุนไต้หวันซึ่งทางด้านของรัฐบาลจีนเองไม่พอใจในเรื่องนี้อย่างมากค่ะและจีนจะดำเนินการขั้นเด็ดขาดและหนักแน่นนะคะถ้าหากว่านางแนนซี่เพโลซียังคิดจะเยือนไต้หวันอีก รัฐบาลสหรัฐจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบกับผลลัพธ์อย่างรุนแรงนะคะ ซึ่งเรื่องนี้ทางด้านของรอยเตอร์เองก็รายงานโดยอ้างว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงระบุกับประธานาธิบดีโจไบเดนว่าอย่าเล่นกับไฟ ใครที่เล่นกับไฟก็จะต้องพินาศจากไฟด้วยกันทั้งนั้น หวังว่าสหรัฐอเมริกาจะเข้าใจในเรื่องนี้นะคะเศรษฐกิจของจีนนะคะเป็นสิ่งที่หลายคนจับตานะคะ เพราะว่าส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นคู่ค้าหลักของไทยด้วย แล้วก็เป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มสำคัญนะคะ ที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวยังประเทศไทย ถ้าหากว่าเขายังไม่สามารถฟื้นตัวดี ยังไม่ได้ระงับการใช้มาตรการ Zero Covid ก็อาจจะส่งผลทำให้กำลังซื้อส่วนหนึ่งที่จะมายังไทยเนี่ยชะลอตัวลงไปด้วยเช่นเดียวกันแหละค่ะทีนี้เราไปถอดรหัสเรื่องของ recession กันบ้างนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาค่อนข้างวิตกกังวลใจเกี่ยวกับภาวะ recession และเราก็จะได้เห็นนะคะว่าภาคธุรกิจต่างๆ ถ้าเรามองไปในโซนของสหรัฐอเมริกา ต่างออกมาประกาศนะคะว่าตนเองนั้นเตรียมที่จะมีการระงับการจ้างงาน ปรับลดประมาณการรายได้หรือแม้กระทั่งกำไรในปี 2565 ลงนะคะยกตัวอย่างเช่น Apple หรือว่า Snapchat นะคะ ต่างมีการประกาศออกมาในเรื่องนี้ ซึ่งทางด้านของตัวเลขเศรษฐกิจที่เมื่อวานที่ผ่านมาประกาศออกมาปรากฏว่าตลาดไม่ค่อยกังวลใจสักเท่าไหร่นะคะ ดังนั้นเรามาถอดรหัสในเรื่องนี้กันค่ะ จากทางด้านของดร.กอบศักดิ์ภูตระกูล ประธานกรรมการสภาธุรกิจตลาดทุนไทย ผู้บริหารระดับสูงของธนาคารกรุงเทพนะคะ ได้เปิดเผยข้อความผ่าน Facebook ถึงเรื่อง Recession เศรษฐกิจถดถอยในสหรัฐ โดยระบุบอกว่าตอนนี้เนี่ยมันกลายเป็นข้อถกเถียงที่ดุเดือดว่าเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาที่ออกมาติดลบ 0.9% ในไตรมาสที่ 2 มันเป็น Technical Recession แล้ว แล้วก็เป็นการติดลบต่อเนื่องกันนะคะ 2 ไตรมาส แต่ว่าความเห็นเนี่ยมันแบ่งออกเป็น 2 ฝ่าย ฝ่ายหนึ่งบอกถดถอยแล้ว แต่ฝ่ายของที่ปรึกษาท่านประธานาธิบดีโจไบเดนและประธานของเฟดบอกว่าตอนนี้เศรษฐกิจยังไม่ถดถอยนะคะเพราะว่าความจำกัดความหลักๆเลยที่ต้องติดตามก็คือว่าเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยมันก็คือต้องแย่ไปหมดทุกอย่าง แต่ขณะนี้ตลาดแรงงานยังทำงานได้ มีการสร้างงานใหม่ ตลาดยังคงแข็งแกร่ง ไม่น่าจะเป็น recession นะคะ ส่งผลทำให้ตลาดหุ้นค่อนข้างคึกคักแล้วก็ดีใจแล้วค่ะ ตีความข่าวร้ายของเศรษฐกิจคือข่าวดีนะคะ Bad news is a good news นะคะ พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าค่ะ กลับมาถอดรหัส recession นะคะ ต่อทิศทางการลงทุนในตลาดหุ้นไทย มีการประเมินกรอบการเคลื่อนไหวไว้อย่างไรกันบ้าง ช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ ตลาดหุ้นไทยนะคะ หยุดยาวในช่วงวันหยุดพิเศษนี้นะคะ แต่ว่ามีตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญทั้งอัตราดอกเบี้ยสหรัฐ ทั้งตัวเลขของ GDP สหรัฐอเมริกาในไตรมาสที่ 2 นะคะ ที่บ่งบอกถึงภาวะ recession ดังนั้นค่ะ แนวโน้มของการลงทุนที่จะต้อนรับสัปดาห์ใหม่ก็คือสัปดาห์หน้าวันจันทร์จะเป็นอย่างไรนะคะ วันนี้ก็เลยสอบถามทางด้านของนักวิเคราะห์มาฝากกันค่ะ จากทางด้านของคุณการจากบล.กสิกรไทย ไปดูมุมมองแล้วก็ประเมินสถานการณ์ Technical Recession ของสหรัฐอเมริกากันค่ะ
เห็นได้ชัดเลยว่าในกรณีของตัวเลขที่เราติดตามกันมานั่นก็คือตัว GDP ไตรมาส 2 ของสหรัฐอเมริกานะคะ เมื่อวานนี้ออกมาเรียบร้อยแล้ว เราเห็นตัวเลขและติดลบไป 0.9% นะคะ ตอนนี้ก็ถือได้ว่าเศรษฐกิจสหรัฐเข้าสู่ภาวะถดถอยอย่างเต็มรูปแบบแล้วหรือยังคะคุณกันคะ
ครับผมคิดว่ามันเป็นนิยามนะครับคำว่า technical recession เฉยๆนะครับเพราะว่าผมได้มีการได้ดูตัวเลขที่แถลงแล้วก็รายละเอียดต่างๆที่ออกมาเนี่ยผมต้องขอเล่าอย่างนี้ก่อนว่าตัวเลขที่ออกมาเนี่ย ก่อนหน้านั้นมันก็มีประชุมเฟดนะครับเฟดเขาก็บอกว่าเฮ้ยขอขึ้น75 บิป ตามตลาดคาดไม่ได้มีอะไรผิดคาดนะครับแล้วก็
ค่ะ
message guidance ที่เขาออกมาเนี่ยเขาบอกว่าดอกเบี้ยในมุมมองของเขาเนี่ยใกล้ถึงจุด สูงสุด นะครับแล้วเขาคิดว่า recession พาวเวลเขาพูดออกมาเลยว่า recession ในมุมเขาเนี่ยยังห่างไกล นะครับแต่ว่าแน่นอนตัวเลขที่ออกมาเมื่อคืนก็ถือว่าในเชิงนิยามในเชิงหลักเศรษฐศาสตร์เข้าสู่นิยาม technical recession เรียบร้อยนะครับ Q on Q ติดลบ2ไตรมาสติด แต่ในแง่ของไส้ในครับพี่แพนแล้วก็นักลงทุนทุกท่านไส้ในเนี่ยมันไม่ได้น่ากลัว อย่างที่
ค่ะ
นิยามที่แปลว่า technical recession นะครับเพราะว่าการบริโภคของสหรัฐคนสหรัฐยังซื้อของอะไรต่างๆเนี่ยบวก 1% Q on Q ก็คือการบริโภคในประเทศของคนสหรัฐด้วยกันเองเนี่ยยังไม่ได้โดนกระทบขนาดนั้น นะครับที่ลบแรงๆจะมี2ตัว จะมีการลงทุนนะครับลบ14ลบ13ถึงลบ
อืม
14% เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อน
ค่ะ
Q on Q ที่มันลบแรงเนี่ยเพราะว่ามันมาจากฝั่งอสังหาหรือว่าฝั่งราคาบ้านอะไรต่างๆซึ่งตรงเนี้ยภาพมันล้อกับสิ่งที่เฟดต้องการเพราะว่า ตะกร้าเงินเฟ้อของสหรัฐนะครับ ประมาณ1ใน4หรือประมาณ 30% เกือบ 30% เลยเป็นค่าเช่าบ้านเป็นราคาบ้านเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาต้องขึ้นดอกที่เขาขึ้นดอกเบี้ยไปนะฮะตั้งแต่ต้นปีอะไรต่างๆที่เขาขึ้นมาตลอดเนี่ย มันทำให้ดอกเบี้ยเงินกู้บ้าน30ปีของสหรัฐมันก็ขึ้นตาม เพราะฉะนั้นพอดอกเบี้ยเงินกู้ของเขาเนี่ยขึ้น คนมันก็เริ่มแบบอ่ะฉันเริ่มจะดอกเบี้ยมันสูงขนาดนี้ฉันอยากจะให้เริ่มไม่อยากจะไปกู้ละไม่อยากจะไปกู้ซื้อบ้านใหม่ละทำให้ราคาบ้านมันลง อุปสงค์ของบ้านมันเริ่มลงและสุดท้ายเนี่ย
ค่ะ
การลงทุนในของบ้านที่เราเห็นใน GDP มันก็ลงและท้ายที่สุดเดี๋ยวเงินเฟ้อมันก็จะลงจากราคาบ้านที่เราบอกว่าน้ำหนักมันเยอะนะครับซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าเป็นตลาดตีเป็นบวก เพราะว่า investment ที่ลงเนี่ยมันมาจากบ้านจะเป็นส่วนใหญ่ business investment ที่เกี่ยวกับธุรกิจเนี่ยไม่ได้ลงเยอะ นะครับพวก software spending การลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน เทคอะไรต่างๆไม่ได้ลงอะไรน่ากลัวจะเป็นอสังหาที่ลงกันแรงและอีกตัวหนึ่งที่ลงแรงนอกจาก เรื่องของอสังหาคือ inventory หรือว่าสินค้าคงคลังในประเทศของเขา inventory เนี่ยลบ
ค่ะ
2% นะครับคำว่า inventory คืออะไรมันคือประเทศเวลาเขาคิด GDP นะครับมันจะมีส่วนหนึ่งที่เป็นสินค้าคงคลังในประเทศว่าฉันซื้อของเข้ามาในสต็อกของประเทศฉันเนี่ยเยอะขึ้นหรือน้อยลงที่มันลงเนี่ยก็เพราะว่ามันยังขาดอยู่มันเป็นเรื่องของ supply shortage จีนปิดเมืองอะไรต่างๆเวลามันเข้ามาใน GDP ในการคำนวณนะครับมันต้องมีเรื่องตรงนี้ด้วยเพราะฉะนั้นจะเป็น2ส่วนที่ลดลง นะครับแต่ว่าเรื่อง export เมื่อวานบวกค่อนข้างเยอะนะของสหรัฐในไตรมาส2นะครับ consumption อย่างที่คุยไปก็คือยังบวก นะครับโดยรวมผมคิดว่าภาคอุปสงค์ของสหรัฐยังดูดีเพียงแต่ตัวที่มันติดลบเนี่ยคือภาค พวกของอสังหาหรือว่าบ้าน นะครับแล้วก็เรื่องของ inventory หรือสินค้าคงคลังเพราะฉะนั้นเนี่ยตลาด reaction เมื่อคืน ก็ดูคิดว่าผมคิดว่าสินทรัพย์เสี่ยงอะไรต่างๆตอบรับในเชิงบวกนะดาวโจนส์ NASDAQ S&P อะไรต่างๆก็บวก Bitcoin ไม่ได้ทำ lower low แล้วก็ยืนเหนือ 20,000 แล้วก็ขึ้นไป 23,000 24,000 ได้ผมคิดว่าตลาดเนี่ย take bad news เป็น good news ครับพี่แผนผมคิดว่า วันจันทร์เนี่ยเซตเราบ้านเราเนี่ยอาจจะมีตรงเนี้ยเป็น obstacle คืออาจจะไม่ได้ขึ้นแรงหรือว่าอะไรแต่ก็ไม่ได้ลงแรงนะครับผมคิดว่า
ค่ะ
ตัวเลขที่ออกมาจะไม่ทำให้เซ็ตลงแรงเรามองแนวรับต้านอย่างนี้นะครับคือวันศุกร์ที่ผ่านมาเซ็ตเราขึ้นแรงมากเพราะหุ้นเดลต้า
ค่ะ
นะฮะเรามีการปรับราคาเป้าหมายขึ้นจาก370เป็น480บาทนะครับเพราะว่ารายได้อะไรต่างๆเขาออกมาดีกว่าคาด
อืม
ตรงเนี้ยเดลต้าน้ำหนักมันเยอะมันก็ลากเซ็ตขึ้นมาตอนนี้แนวต้านที่เรามองของ SET Index ไว้คือ1585นะครับอันแรกแล้วก็ไป 1,600 แล้วก็166
ค่ะ
1616สามแนวก่อนแต่ผมคิดว่าตรงนี้ก็ต้องไปลุ้นกันว่าไอ้ตรงแรกเนี่ยจะไปถึงไหมนะครับแต่ว่าแนวรับ
ค่ะ
เนี่ยผมคิดว่าเป็นประมาณ1550อันแรกนะครับแล้วก็1525แล้วก็1472 1472เนี่ยผมคิดว่าเป็นแนวต้านที่ถ้าลงมาตรงนั้นเนี่ยต้องเสี่ยงซื้อสักไม้เพราะผมคิดว่าด้วยตัวเลขเศรษฐกิจไทยที่ออกมาวันพุธ ค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับผมพูดสั้นๆ
ค่ะ
ตัวเลขเศรษฐกิจไทยเนี่ยคือเป็นตัวเลขของธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าแบงก์ชาติ ออกตัวเลขเดือน6 consumption ของประเทศไทยเราเนี่ยบวก 9% year on year คือการบริโภคภาคบริการภัตตาคารโรงแรมดีหมด การลงทุนของเราเนี่ยจะสวนกับสหรัฐสหรัฐนี่เมื่อกี้ผมพูดไปว่า ราคาบ้านอะไรต่างๆทำให้การลงทุนตรงนั้นเนี่ยลดลงของไทยเนี่ยกลับเพิ่มขึ้นเพราะว่ายอดก่อสร้างทั้งฝั่งของอุตสาหกรรมฝั่งบ้านก็ดีขึ้นนะกลับดีขึ้นนะครับการเบิกจ่ายภาครัฐก็ออกมาเยอะจากเรื่องของ ตัวโควิด spending ที่ช่วงนี้กลับมาระบาดอีกรอบ export import ตัวเลขที่ออกมาก็ export บวก12ของไทยนะครับ import 24ก็ยังเป็นภาพที่บวกอยู่และที่สำคัญที่สุดคือนักท่องเที่ยวครับ
ค่ะ
นักท่องเที่ยวเดือน6เนี่ย 770,000 คน ครึ่งปีแรก แค่ครึ่งปีแรกของปีนี้2022นะเราทำได้2ล้านคนละ2ล้านคนนี่คือสูงกว่าปีที่แล้ว2021ทั้งปีปีที่แล้วเนี่ยมีแค่ 400,000 คนเท่านั้นเองเพราะฉะนั้น ถ้าคำว่าสหรัฐเจอ recession อาจจะมีคำว่า technical recession ของไทยไม่มีไทยไม่มี recession เพราะว่ามีท่องเที่ยวมาช่วยนะครับและตัวเลขต่างๆเนี่ยดูดีหมดบาท
ค่ะ
เงินบาทเนี่ยก็พอไปใกล้ๆแตะ37เนี่ยก็เริ่มแข็งกลับมาเพราะว่าตัวเลขตรงนี้แล้วก็ดุลบัญชีเดินสะพัดจากที่ขาดดุลไปเยอะเนี่ยพอนักท่องเที่ยวเริ่มเข้ามา การใช้จ่ายทางฝั่งบริการเงินจากนักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศเรามากขึ้น ดุลบัญชีเดินสะพัดเราเริ่มดีขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้อาจจะเป็นอีกปัจจัยบวกอีกอันหนึ่งที่ นักลงทุนต่างชาตินักลงทุนสถาบันหรืออะไรต่างๆรออยู่เพราะว่านักท่องเที่ยวของเราเนี่ยดูดีนะครับแล้วไตรมาส3ไตรมาส4ในปี 2022 เนี่ยผมคิดว่าโมเมนตัมเนี่ยถ้าอย่างเก่งเลยอาจจะได้เดือนละล้านถ้าได้เดือนละล้านนี่ก็ถือว่า GDP เราเนี่ยมี upside แล้วผมคิดว่า 2% กว่าๆถึง3ต้นๆเนี่ยทำได้แน่นอนนะครับแล้วก็ มาตรการที่เราเห็นไปคนละครึ่งเฟส5แม้มันจะเป็นลบกับหุ้นบางตัวแต่มันเป็นบวกกับเศรษฐกิจ
ค่ะ อา
โครงการผมเข้าใจว่าเราเที่ยวด้วยกันเนี่ยเฟส4มีส่วนต่อขยายด้วยช่วงท่องเที่ยวในประเทศ
ค่ะ
domestic เที่ยวกันเองอย่างพวกเราเที่ยวกันเองเนี่ยก็ยังช่วยอยู่นะครับ Welfare Card หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็มีเฟส5เพราะฉะนั้นภาพรวมเนี่ยมาตรการกระตุ้นก็ยังมีอยู่เพราะฉะนั้นผมคิดว่าอันเนี้ย เป็นปัจจัยบวกในประเทศของเราเองที่ทำให้เซ็ตลงไม่เยอะนะครับผมคิดว่าก็เล่นกรอบ 1,500 ต้นๆเราก็อาจจะซื้อไม้หนึ่งถ้าหลุดมาไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม147
ค่ะ
1480 1472ตรงเนี้ยอีกไม้หนึ่ง นะครับแล้วพอใกล้ๆ 1,600 เนี่ยเราก็อาจจะพอใจก็มีกำไรอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะลงทุนจะขายทำกำไรได้นะครับ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะมาในช่วงนี้เชิญชวนคุณผู้ชมนะคะไปร่วมงานมหกรรมการเงิน MoneyExpo Korat ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 5-7 สิงหาคมก็คือสัปดาห์หน้านะคะเรามีโปรโมชั่นดีๆโปรโมชั่นเด็ดๆเพื่อไปฟื้นฟูธุรกิจและเศรษฐกิจในพื้นที่ภาคอีสานมาฝากกันเพียบเลยค่ะโดยวารสารการเงินธนาคารนะคะจัดงานมหกรรมการเงิน MoneyExpo ครั้งที่ 16 โดยทางด้านของคุณภาคณีวิริยะรังสฤษฎิ์ประธานจัดงานร่วมงานมหกรรมการเงิน MoneyExpo เปิดเผยว่าการจัดงานในครั้งนี้มาภายใต้แนวคิด Wealth to Wellness ค่ะจัดนำนะคะโปรโมชั่นพิเศษต่างๆมาให้กับคุณผู้ชมนะคะและพื้นที่ในภาคอีสานได้พบกับโปรโมชั่นพิเศษในรอบปีเพื่อช่วยสนับสนุนการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในพื้นที่ค่ะฟื้นฟูการค้าการลงทุนภายหลังการแพร่ระบาดของโควิด -19 โดยโปรโมชั่นต่างๆนะคะที่คุณผู้ชมจะได้พบกันก็คือสินเชื่อบ้านอัตราดอกเบี้ย 0.75% ต่อปีนาน 1 ปีสินเชื่อฟื้นฟูธุรกิจอัตราดอกเบี้ย 2% ต่อปีนาน 2 ปีแรกผ่อนนาน 10 ปีสินเชื่อบุคคลอัตราดอกเบี้ยพิเศษ 9.99% นาน 1 ปีทรัพย์ NPA อัตราดอกเบี้ย 0% นาน 6 เดือนสินเชื่อ Factoring ไม่ต้องใช้หลักประกันรับซื้อสูงสุด 50% ซื้อประกันชีวิตแจกทองคำค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมเองนะคะสามารถเข้าไปศึกษาโปรโมชั่นดีๆได้นะคะ วันนี้นะคะเข้าไปได้เลยค่ะที่ www.moneyexpoonline.com และก็สามารถเปรียบเทียบนะคะโปรโมชั่นและผลิตภัณฑ์ต่างๆ พร้อมกับสมัครใช้บริการได้โดยทันทีค่ะ เชิญชวนคุณผู้ชมนะคะไปร่วมงานกันเยอะๆค่ะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะเป็นช่วงรอยต่อของการเตรียมขึ้นอัตราดอกเบี้ยของบ้านเรากันแล้วนะคะ ซึ่งทางด้านของธนาคารแห่งประเทศไทยจะมีการประชุมกันในวันที่ 10 สิงหาคมนี้ ดังนั้นค่ะ ใครที่อยากจะได้สินเชื่อนะคะ อัตราดอกเบี้ยถูกๆ ก็ไปล็อกโปรโมชั่นดีๆ ภายในงานมหกรรมการเงิน Money Expo Korat กันได้ละค่ะนอกเหนือจากนี้แล้วนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงรอยต่อเศรษฐกิจนะคะ ระหว่างการที่เราสู้กับโรคโควิดระบาด ในช่วงระยะเวลา 2-3 ปีที่ผ่านมานะคะ แล้วก็กำลังอยู่ในช่วงของการฟื้นตัว แล้วก็รอคอยการท่องเที่ยวให้กลับคืนมา หลายๆคนบอกว่าช่วงเวลานี้เนี่ยเศรษฐกิจนั้นดูค่อนข้างจะลำบากนะคะ แล้วก็อยากจะมองหารายได้เสริม มองหาโอกาสที่จะสร้างอาชีพใหม่ๆเพิ่มเติม คือวันนี้เนี่ยมีอาชีพเดียวอาจจะไม่เพียงพอแล้วนะคะ วันนี้เราก็เลยจะมีเรื่องราวค่ะที่อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะ มาสร้างแรงบันดาลใจ พร้อมกับหาแนวทางในการสร้างอาชีพใหม่ๆกันนะคะ โดยจะเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะ ไปติดตามรูปแบบของการปรับตัวของยูทูบเบอร์ชื่อดังค่ะ นั่นก็คือคุณสหัสวัฒน์ชอบชิงชัยนะคะ หรือว่าชื่อในวงการก็คือหม่อมถนัดแดกนะคะ เดิมทีเนี่ยนะคะ คุณหม่อมถนัดแดกเนี่ยเขาเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านเคยดูคลิปนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยได้พัฒนานะคะ อสังหาริมทรัพย์เป็นเจ้าของโครงการค่ะ แล้วก็เป็นไอเดียใหม่นะคะ ที่ใช้ในการปรับตัวในช่วงยุคโควิด-19 ด้วย รายละเอียดที่น่าสนใจเป็นอย่างไรไปติดตามกันเลยค่ะ
YouTube ไม่ใช่อาชีพ YouTube เป็นความสุขไม่นับเป็นอาชีพ ก็มาเริ่มทำตอนช่วงโควิด หลังจากที่ประสบปัญหากับ สถานการณ์โควิดในร้านอาหารเนี่ยซึ่งประสบปัญหาเยอะมาก มันก็เลยทำให้เราก็ต้องมาคิด ใหม่ทำอะไรแล้วที่มันเสี่ยงน้อยลง จุดแข็งของเราเลยคือทะเลสาบเราต้องมีทะเลสาบทุกโครงการ เพื่ออะไรเวลาลมมันผ่านน้ำเนี่ยมันเข้ามาในบ้านมันจะเย็น
ปลาคาร์ฟนี่เราหามาจากไหนคะเนี่ย
ซื้อมา 2,500 ตัวก็ประมาณ1.2 ล้านก็ประมาณ1.2 ล้าน ผมชอบพัฒนามากกว่าผมไม่ได้แบบเป็นนายหน้ามันก็คือการสร้างบรรยากาศขึ้นมาโดยที่ ใช้ชีวิตอยู่กับมันได้จริง บั้นปลายก็คงจะอยู่ที่นี่
รอติดตามกันได้นะคะ คลิปเต็มนะคะ เราจะลงกันในวันเสาร์ที่ 30 กรกฎาคมนี้นะคะ สามารถรับชมผ่านช่องทางออนไลน์ของเราค่ะ Money and Banking Channel นะคะ ผ่านทั้ง Facebook และก็ YouTube ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ เพื่อคุณผู้ชมจะได้หาแรงบันดาลใจ และก็ไอเดียในการสร้างอาชีพใหม่ๆกันค่ะ ไปติดตามกันต่อนะคะ อีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจในเรื่องราวของการลงทุนกันบ้างดีกว่านะคะ มาแนะนำในเรื่องของกองทุนลดหย่อนภาษี ช่วงนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของอาชีพและรายได้นะคะ แต่เรื่องของการวางแผนภาษีก็ต้องทำควบคู่กันไปนะคะ ดังนั้นค่ะล่าสุดนะคะ ทางด้านของ KTAM เองมีกองทุนลดหย่อนภาษี 4 กองมาฝากกันค่ะ สำหรับกองทุนลดหย่อนภาษีนะคะของบลจ.กรุงไทยค่ะณปัจจุบันนี้นะคะก็มองเห็นถึงสถานการณ์ณปัจจุบันที่ยังคงให้ความสนใจเกี่ยวกับกลุ่ม Healthcare ต้อนรับกระแสการก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยนะคะการลงทุนในตลาดเอเชียหรือว่าจีนนะคะหรือเวียดนามก็ยังคงมีความน่าสนใจสำหรับการลงทุนในระยะยาวค่ะดังนั้นคุณชวินดาหารรัตนกูลกรรมการผู้จัดการจากบลจ.กรุงไทยบอกว่าตอนนี้ก็เลยนำเสนอ 4 กองทุนทางเลือกนะคะโดยแบ่งเป็นกองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพ RMF 2 กองทุน คือกองทุนเปิด KTAM World Healthcare Fund เพื่อการเลี้ยงชีพ เน้นลงทุนนะคะที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิต หรือการพัฒนาคุณภาพชีวิต และ 2 ก็คือกองทุนเปิด KTAM China A Share Equity เพื่อการเลี้ยงชีพ เน้นลงทุนโดยเน้นการเติบโตระยะยาวจากการลงทุนในหุ้น A Share ของจีน ไม่น้อยกว่า 70% ของมูลค่าทรัพย์สินของกองทุนค่ะ และอีก 2 กองทุนค่ะ เป็นกองทุนรวมเพื่อการออมนะคะ กองทุนเปิด KTAM Asia Growth Equity Fund ชนิดการออม เน้นลงทุนในตราสารทุนของบริษัทที่มีภูมิลำเนาหรือดำเนินกิจกรรมเศรษฐกิจหลักในเอเชียยกเว้นญี่ปุ่น และอีกหนึ่งกองทุนก็คือกองทุนเปิด KTAM เวียดนาม Equity ชนิดเพื่อการออมค่ะมีกลยุทธ์การลงทุนแบบเชิงรุกที่เหนือตลาดนะคะ เน้นลงทุนในหุ้นที่ได้รับประโยชน์จากการเติบโตของเศรษฐกิจในเวียดนามค่ะ นี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารที่นำมาฝากกันในค่ำคืนวันนี้นะคะ จันทร์หน้ากลับมาตรวจสอบภาวะเศรษฐกิจและเรื่องราวของการลงทุนพร้อมๆกันได้ ตั้งแต่เวลา 4 ทุ่มเป็นต้นไปนะคะ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ